สวัสดีครับแฟนหมัดมวยทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับชอบหลังช่างนะครับในรายการศึกมวยไทยพันธมิตร มวยฮิตวันจันทร์ครับณประจำวันจันทร์ที่ 20 ตุลาคม 2568 นะครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง 2 for You หมายเลข 24 ครับเริ่มแข่งขัน 18 นาฬิกาเป็นต้นไป จากเวทีมวยเวอร์สยามสเตเดียมตะวันนานะครับ เดี๋ยวเรามาดูคู่มวยที่จะขึ้นชกในวันนี้กันก่อนครับมาดูกันที่คู่ที่ 1 ของรายการครับชกกันที่พิกัด 122 ปอนด์ เป็นการพบกันระหว่างเสือขาวกอขันติวงศ์ จะพบกับเอ็กซ์ต้าสิงห์นครแว่น ต่อด้วยคู่ที่ 2 ครับชกกันที่พิกัด 117 ปอนด์เป็นทางฝั่งเพชรนนท์สังเกียรติธงยศ จะพบกับดำทมินปืนรัตนา ส่วนคู่รองของรายการครับชกกันที่พิกัด 112 ปอนด์ครับเป็นทางฝั่งผาด่านแก้วสำริด จะพบกับเสือฝั่งซ้ายเกียรติธงยศ และคู่เอกนำรายการครับชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนัก 122 ปอนด์เป็นการพบกันระหว่างเพชรเรนูเกียรติธงยศ จะพบกับกรุงไทยทีเด็ด99 นะครับ ก่อนไปดูน้ำหนักเนื้อตัวนักมวยหลังช่างครับในรายการศึกมวยไทยพันธมิตรฝากแฟนมวยทุกท่านนะครับกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพร้อมแล้วไปดูน้ำหนักเนื้อตัวนักมวยหลังช่างพร้อมๆกันเลยครับ มาดูกันที่คู่ที่ 1 ของรายการครับเปิดหัวคู่แรกชกกันที่เวทพิกัด 122 ปอนด์นะครับทางซ้ายมือครับนี่คือเสือขาวกอขันติวงศ์หรือพีเคแสนชัยนะครับ นักชกวัย 17 ปีมวยจากจังหวัดนครราชสีมานะครับผลงานฟอร์มหลังของเสือขาวครับรายนี้เริ่มจากชนะน็อกที่ 3หยกพยัคฆ์ต่อย้ำสวนที่เวทีมวยปทุม จากนั้นมาแพ้น็อกที่ 4 ให้กับหยกเพชรชออาจารบุญที่ดอนเมือง แล้วก็หลังสุดมาแพ้น็อกที่ 2 ให้กับผาด่านแก้วสำริดนะครับที่ตะวันนาเมื่อเดือนกันยายน 68 ที่ผ่านมานะครับช่วงหลังผลงานฟอร์มนี่ก็จะหนักไปทางสกอร์ต่ำนะครับส่วนคู่ชกทางขวามือรายนี้คือเอ็กซ์ต้าสิงห์นครแว่นหรือเจ้าเอ็กซ์ต้าอึ่งอุบลสิทธิ์ดอกจิกตัวเดียวกันครับนักชกดาวรุ่งวัย 15 ปีจากจังหวัดอุบลราชธานีผลงานฟอร์มหลังของเอ็กซ์ต้ามีชนะคะแนนเจ้าเพชรพงษ์พัฒน์ เทคโนโลยีอุตสาหกรรมยโสธรนะครับจากนั้นก็มาชนะที่ 4 หลักหินเพชรเจริญวิทย์ที่รังสิตหลังสุดนี่แพ้น็อกที่ 5 ให้กับโชคดีเพชรแสงทองครับที่สนามมวยราชดำเนินเมื่อเดือนมิถุนายน 68 ที่ผ่านมานะครับ คู่เปิดหัวของรายการครับคู่นี้เวทพิกัดน้ำหนัก 122 ปอนด์นะครับ น้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้าครับเจ้าเสือขาวนี่มาสอบ 119.4 นะครับขาดไป 2 ปอนด์กับอีกจุด6นะครับ มาชั่งจริงนี่ได้ 121.8 สุดท้ายขาด 0.2 นะครับรูปร่างช่วงชกนี่สูง 166 เซนติเมตรปล่อยๆ 54 กิโลกรัมนะครับรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่กอขันติวงศ์นะครับ สูงชกทางด้านเจ้าเอ็กซ์ต้า รายนี้มาขึ้นชั่งได้ 122.2 นะครับลด 0.2 รูปร่างช่วงชกนี่สูง 168 เซนติเมตรปล่อยๆนี่ 57-58 กิโลกรัม เก็บตัวฟิตซ้อมที่ สิงห์นครแว่น อุบลราชธานีนะครับคู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกเนี่ยดูแล้วใกล้เคียงคู่ขี้กันนะครับเนื้อตัวดูจากรูปดูเป๊ะด้วยกันทั้งคู่น้ำหนักปล่อยๆดูเอ็กซ์ต้าจะดูใหญ่กว่าคู่นี้ซ้ายกับขวานะครับมวยซ้ายอยู่ทางฝั่งทางด้านเสือขาวรุ่นพี่ครับรายนี้เตะซ้ายต่อยซ้ายแข้งแม่นซ้ายนี่ทั้งแถบเลยนะครับเสือขาวเป็นมวยฝีมือเชิงดีนะครับซ้ายจัดจ้านวงนอกดูดีแน่แต่จะแก้วงในได้ไหมเพราะว่าเดิมๆนี่เสือขาวไม่ค่อยชอบในเท่าไหร่นะครับส่วนคู่ชกทางด้านเจ้าเอ็กซ์ต้ารายนี้เป็นประเภทมวยขวาชนตื้อเดินเตะเดินต่อยเข่าในแข็งแกร่งเป็นมวยที่สู้ดีมีความพยายามสูงแต่ว่าล่าสุดนี่แพ้เจ็บครับหยุดพักไป4เดือนนะครับไฟนี้กลับมาอีกครั้งนะครับคู่นี้ถ้าดูกันที่เวทพิกัดน้ำหนักเนี่ย122 ปอนด์เสือขาวช่วงหลังจะชกอยู่ประมาณสัก110 112ครับไม่เกินรุ่นฟลายเวทนะครับไฟนี้ก็ดูว่าจะเป็นเวทพิกัดน้ำหนักปล่อยๆนะครับขณะที่เจ้าเอ็กซ์ต้าเนี่ยช่วงหลังก็จะชกอยู่ประมาณสัก117ถึง121นะครับช่วงหลังเอ็กซ์ต้านี่จะดูว่าชกเวทใหญ่กว่านะครับคู่ที่1ของรายการครับคู่นี้ซ้ายกับขวานอกกับในครับเมื่อเปลี่ยนเรื่องไปแล้วครับผมออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าเอ็กซ์ต้านะครับรายนี้บูสู้5ยกเดินเตะเดินต่อยน้ำหนักปล่อยดูใหญ่กว่าเอ็กซ์ต้าดูได้เปรียบเวทนะครับโดนต่อโดนดูแล้วยิ่งชกยิ่งพองตัวนี้อึดอัดหน่อยครับแต่พอยืดเยื้อมากยกเข่าในดูว่าจะดูดีกว่านะครับคู่ที่1ของรายการครับออกชอบหลังฝั่งทางด้านเจ้าเอ็กซ์ต้าสิงห์นครแว่นมองดูว่าชนะเจ้าเสือขาวกอขันติวงศ์นะครับ มาต่อที่คู่ที่2ของรายการครับคู่นี้ชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนัก117 ปอนด์นะครับมาดูฝั่งทางด้านเจ้าเพชรนนสังกันก่อนครับเพชรนนสังเกียรติธงยศนะครับหรือโมทีน้อยประกาศสิทธิ์ยิมนะครับนักชกวัย 17 ปีครับจากเรณูนครจังหวัดนครพนมผลงานฟอร์มหลังของเพชรนนสังรายนี้เป็นมวยฟอร์มสดนะครับเริ่มจากชนะน็อกที่2สราวุธลูกกำมะหลวงที่ราชดำเนินนะครับจากนั้นมาชนะคะแนนเจ้าแก่นคูณสอสกุลเพชรที่ตะวันนาหลังสุดนี้ชนะคะแนนเจ้าภูมิพยัคฆ์ปอเปาอินครับที่ราชดำเนินเมื่อเดือนกันยายน 68 ที่ผ่านมานะครับ ส่วนคู่ชกทางขวามือครับรายนี้คือดำทมินปืนรัตนานะครับหรือเหลี่ยมธนวัฒน์นักชกวัย 21 ปีนะครับมวยจากจังหวัดสงขลาผลงานฟอร์มหลังของดำทมินครับรายนี้เริ่มจากชนะน็อกที่ 1 หนุ่มสมาร์ทกาแฟโบราณครับที่อ้อมน้อยจากนั้นมาชนะน็อกที่ 2 เกียรติอนันต์จิตพิทักษ์ที่ราชดำเนินแล้วก็หลังจากนั้นครับมาแพ้คะแนนให้กับเจ้าแก่นคูณสอสกุลเพชรที่ราชดำเนินเมื่อเดือนมิถุนายน 68 ที่ผ่านมานะครับคู่นี้เวทพิกัด 117 ปอนด์น้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้าเพชรนนท์สั่งขึ้นชั่งได้ 116.8 ขาด 0.2 รูปร่างช่วงชกสูง 172 เซนติเมตรนะครับรายนี้ก็เก็บตัวอยู่ที่เกียรติธงยศ ส่วนคู่ชกทางด้านเจ้าดำทมินนะครับขึ้นชั่งได้ 117.4 ก็ลด 0.4 รูปร่างช่วงชกนี่สูง 171 เซนติเมตรรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่สจเล็กเมืองนนท์นะครับคู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกไม่ห่างครับดูใกล้เคียงคู่ขี้กันนะครับเป็นมวยที่รูปร่างดีทั้งคู่คู่นี้ก็สดกับเก่านะครับเชิงชกสไตล์ของทั้งคู่หนุ่มแน่นหนุ่มสดอยู่ทางฝั่งทางด้านเจ้าเพชรนนท์สั่งครับรุ่นน้องเป็นมวยรูปร่างดีดักเตะดักถีบแข้งสกัดแรงครับดูครบเครื่องครับเจ้าเพชรนนท์สังระยะหลังนี่ผลงานดีนะครับชนะตลอดอยู่ในช่วงที่กำลังท็อปฟอร์มนะครับส่วนคู่ชกทางด้านเจ้าดำทมินนะครับรายนี้ก็เป็นมวยรุ่นพี่ครับเป็นมวยอาวุธแรงครับเตะขาต่อยหมัดรำหักรำโค่นดีดำทมินรายนี้แกกล้าแรกกล้าชนนะครับต้นๆนี่อันตรายแน่แต่พอโดนบทโดนเบียดโดนเสียดสีเนี่ยอาการมวยก็ดูว่าจะมีแกว่งแกว่งเหมือนกันนะครับร่างกายความสดนี่จะดูเป็นรองนะครับคู่ที่2ของรายการครับคู่นี้เมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วครับผมออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าเพชรนนท์สั่งนะครับรุ่นน้องครับช่วงนี้อยู่ในช่วงที่กำลัง ขาขึ้นนะครับดูว่าดีวันดีคืนครับเพชรนนท์สังจังหวะมวยดีนะครับดักเสียบดักแทงเบสิกเพลงแข้งซ้ายหน้าขวาหลังนี่ทำงานตลอดช่วงนี้กำลังมั่นใจด้วยคิดได้ทำได้บทเบียดไปทักกันไปเนี่ยสภาพร่างกายดูว่าจะสดกว่านะครับคู่ที่2ของรายการครับออกชำลังฝั่งทางด้านเพชรนนท์สังเกียรติธงยศดูว่าชนะเจ้าดำทมินปืนรัตนานะครับ มาถึงคู่ที่3ครับรองคู่ของรายการครับคู่นี้ชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนัก112 ปอนด์นะครับรุ่นฟลายเวทนะครับทางซ้ายมือครับนี่คือผาด่านแก้วสำริดนะครับนักชกวัย 25 ปีครับมวยจากอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนนะครับผลงานฟอร์มหลังของผาด่านครับรายนี้มีชนะคะแนนเจ้าโซมะร่มโพยิมในรายการ RWS จากนั้นก็มาแพ้คะแนนให้กับเพชรเมืองกันช.5 พยัคฆ์ที่ดอนเมืองตั้งแต่พฤษภาคมปี 67 แล้วก็หยุดหายไปโอ้โหร่วมปีครับกลับมาเคลื่อนไหวอีกครั้งแจ้งเกิดได้มาชนะน็อกที่2เจ้าเสือขาวพีเคแสนชัยครับที่ตะวันนาเมื่อเดือนกันยายน 68 ที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกวันนี้ทางขวานะครับคือเจ้าเสือฝั่งซ้ายเกียรติธงยศนะครับนักชกวัย 24 ปีครับมวยจากแขวงสวรรณเขตสปป.ลาวนะครับผลงานฟอร์มหลังของเสือฝั่งซ้ายครับรายนี้เริ่มจากแพ้คะแนนให้กับ4พลังสสระชีพ ที่ตะวันนานะครับจากนั้นก็มาแพ้คะแนนให้กับยอดประพีสิงห์จตุรัสที่อ้อมน้อยและก็หลังจากนั้นก็มาแพ้คะแนนให้กับเดโชชัยราชานนท์ที่อ้อมน้อยเมื่อเดือนกันยายน 68 ที่ผ่านมาช่วงหลังผลงานฟอร์มของเสือฝั่งซ้ายนี่ดูว่าสะดุดนะครับคู่รองของรายการครับเวทพิกัด 112 ปอนด์น้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้าผาด่านขึ้นชั่งได้เท่าพิกัดนะครับรูปร่างโครงสร้างช่วงชกนี่สูง 166 เซนติเมตรปล่อย 54 กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยแก้วสำริด ส่วนคู่ชกทางด้านเสือฝั่งซ้ายครับขึ้นชั่งได้ 112.6 ลด 0.6 รูปร่างช่วงชกสูง 165 เซนติเมตรปล่อยๆ 54-55 กิโลกรัม เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติธงยศที่จังหวัดนครพนมนะครับคู่นี้ดูจากรูปร่างโครงสร้างไม่ห่างครับใกล้เคียงคู่ขี้สูสีกันเนื้อตัวดูจากรูปดูใช้ได้นะครับประเภทแหมหนาตันด้วยกันทั้งคู่นะครับน้ำหนักปล่อยๆดูแล้วก็พอๆกันคู่นี้เชิงชกสไตล์ของทั้งคู่ผาด่านเนี่ยเป็นมวยอาวุธแรงนะครับเตะขาต่อยหมัดรำหักรำโค่นดีรายนี้ซ้ายนับขวาน็อกนะครับผาด่านในต้นๆอันตรายครับแต่ถ้ากดไม่หล่นไปปลายก็ดูว่าจะลำบากเหมือนกันนะครับ ผาด่านนี่หยุดหายไปนานนะครับเพิ่งจะกลับมาความต่อเนื่องนี่ดูจะเป็นรองนะครับส่วนคู่ชกทางด้านเจ้าเสือฝั่งซ้ายรายนี้เป็นมวยบู๊ไฟเตอร์เดินเตะเดินต่อยดุดันสู้ดีแล้วก็มีฮึดตลอดนะครับเสือฝั่งซ้ายแกเป็นประเภทการแรงการชนครับนอกในสู้ทุกลูกช่วงหลังผลงานฟอร์มแพ้ตลอดกับเสือฝั่งซ้ายแต่ว่าเคลื่อนไหวอยู่เป็นประจำนะครับความสม่ำเสมอจะมีมากกว่า เสือฝั่งซ้ายเนี่ยด้วยความที่ใจสู้โดนแล้วต้องเอาคืนบางจังหวะจะดูหลวมๆนะครับถ้าเสือฝั่งซ้ายใจร้อนไม่รัดกุมโดนบวกโดนสวนล่วงหล่นได้เพราะคู่ชกเจ้าผาด่านรายนี้เป็นประเภทกำปั้นหนักนะครับ คู่รองของรายการครับคู่นี้ประเภทไฟเตอร์ดุดันกล้าแลกกล้าชนด้วยกันทั้งคู่ เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วครับผมออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าผาด่านนะครับรายนี้เตะขาต่อยหมัดเจาะยางขว้างกระจกผาด่านแกตุบตับไปเรื่อยครับเจาะร่างสลับบนโดนต่อโดนดอกต่อดอกเนี่ยดูจะหนักแรงกว่านะครับคู่รองของรายการครับออกชอบทางฝั่งทางด้านผาด่านแก้วสำริดมองว่าชนะเจ้าเสือฝั่งซ้ายเกียรติธงยศนะครับ และมาถึงคู่เอกนำรายการครับชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนัก 122 ปอนด์นะครับมาดูฝั่งทางซ้ายมือครับนี่คือเจ้าเพชรเรนูเกียรติธงยศนะครับนักชกวัย 17 ปีมวยจากอำเภอเรนูนครจังหวัดนครพนมนะครับ ผลงานฟอร์มหลังของเพชรเรนูครับรายนี้มีแพ้คะแนนให้กับขุนพลเอิร์ธสอสมหมายนะครับที่ตะวันนา จากนั้นก็ไปชนะคะแนนเจ้าศรีวิชัยสอบุญมีฤทธิ์นะครับที่ราชดำเนินและก็หลังสุดนี้มาชนะที่3เพชรขุนศึกพิทักษ์ทางหลวงครับที่ตะวันนาเมื่อเดือนสิงหาคม 68 ที่ผ่านมานะครับ ส่วนผู้ชกทางขวามือรายนี้คือกรุงไทยทีเด็ด99นะครับนักชกรุ่นพี่วัย 23 ปีครับมวยจากอำเภอตำโหมดจังหวัดพัทลุงนะครับผลงานฟอร์มหลังของกรุงไทยก็มีแพ้น็อกที่3ให้กับ เดชเพชรเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับที่รังสิตตั้งแต่ปี 66 นู่นเลยนะครับแล้วก็หยุดหายไปพักใหญ่ครับช่วงหลังก็มีไปเคลื่อนไหวชกมวยสากลสมัครเล่นด้วยแล้วก็หลังสุดนี้สลับมาชก5ยกอีกครั้งมาชนะที่4เจ้าดาวิดอาหมิงมวยไทยครับที่ตะวันนาเมื่อเดือนกันยายน 68 ที่ผ่านมานะครับคู่เอกนำรายการครับคู่นี้เวทพิกัดน้ำหนัก 122 ปอนด์นะครับรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทนะครับ น้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้านะครับเพชรเรนูนี่มา 121.8 นะครับก็ขาดไป 0.2 นะครับรูปร่างช่วงชกนี่สูง 170 เซนติเมตรปล่อยๆประมาณสัก 59 กิโลกรัมนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติธงยศจังหวัดนครพนมส่วนคู่ชกทางด้านกรุงไทยครับขึ้นชั่งได้ 123.6 ก็ลดไปปอนด์กับอีก 0.6 นะครับรูปร่างช่วงชกสูง 165 เซนติเมตรปล่อยๆ 60 กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมที่ทีเด็ด99 นะครับคู่นี้สดกับเก่าของแท้เลยครับหนุ่มแน่นหนุ่มสดนี่อยู่ทางฝั่งทางด้านเจ้าเพชรเรนูนะครับคือเป็นประเภทมวยรูปร่างดีครับรายนี้เปิดเกมเดินชนเขาในแข็งแกร่งหัวใจดูใช้ได้เพชรเรนูนอกจากหัวใจและเขาในที่ดูดีแล้วอาวุธรับหมัดศอกต้องมีมาเสริมนะครับถ้าจะไปเดินจับในปั้มตีอย่างเดียวก็ดูว่าเหนื่อยเพราะว่าจังหวะมวยแล้วก็ความหลากหลายนี่จะเป็นรองนะครับเพชรเรนูก็ต้องใช้แผนสดบทเก่านะครับคิดไวทำไวเดินอัดเดินเบียดชนทะเลาะเบียดติดชิดในครับถ้ามายึกยึกยักยักจดจดจ้องจ้องนี่ก็ดูว่าจะหลงเหลี่ยมหลงแข้งได้เพชรเรนูนี่ก็ต้องลุ้นในท้ายลุ้นที่เขาในไปปลายนะครับส่วนคู่ชกทางด้านเจ้ากรุงไทยครับรุ่นพี่รายนี้เก่าเกมเตะนำปล้ำตีนอกได้ในดีกรุงไทยนี่ครบเครื่องเลยครับเดินได้ถอยเป็นแต่ว่าร่างกายความสดรวมถึงความต่อเนื่องแล้วก็ช่วงชกนี่ดูจะเป็นรองนะครับคู่นี้ถ้าดูจากข้อมูลเนี่ยแล้วก็ในส่วนของรูปร่างเนี่ยแน่นอนครับเพชรเรนูจะดูได้เปรียบครับดูจะได้สูงได้รอยกว่าส่วนกรุงไทยก็จะดูสั้นกว่านะครับได้ทางกว้างทางหนาน้ำหนักไปปล่อยดูแล้วก็พอๆกันคู่นี้สดจะบทเก๋าหรือว่าเก๋าจะเอาอยู่นะครับเมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วครับผมชอบทางฝั่งทางด้านเจ้ากรุงไทยนะครับรุ่นพี่ครับรายนี้ตั้งรับถอยทำเก็บกันบังโต้จังหวะทักษะมวยดีครับกรุงไทยแล้วแกหลบหลีกป้องกันตัวเก่งนะครับมองว่าเบียดไปเบียดมาพี่ทีน้องทีถ้ากรุงไทยไม่ยุบไม่ย่นเนี่ยด้วยความเก๋าน่าจะเอาตัวรอดได้นะครับคู่เอกนำรายการครับออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้ากรุงไทยที่เด็ด99มองดูว่าชนะเจ้าเพชรเรนูเกียรติธงยศนะครับ เดี๋ยวเรามาทวนครับมวยรักมวยชอบครับในช่วงบังช่างศึกมวยไทยพันธมิตรกันอีกสักครั้งนะครับ คู่ที่1ของรายการครับก็ออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าเอ็กซ์ตร้าสิงห์นครแว่นหรืออึ่งอุบลนะครับก็ประเภทเข่าในเหนียวครับรายนี้ปล่อยใจไปแรงแล้วบุกบูสู้ดีแล้วช่วงหลังชกเวทใหญ่กว่าดูจะได้เปรียบเวทนะครับต้นๆก็อาจจะอึดอัดหน่อยครับแต่พอยืดเยื้อมากยกเข่าในนี่ดูจะได้เปรียบครับมองว่าชนะเจ้าเสือขาวกอขันติวงศ์ส่วนคู่ที่2ของรายการนี่ออกชอบเป็นมวยดาวชาบูนะครับไปที่เจ้าเพชรนนท์สังเกียรติธงยศมวยฟอร์มสดครับช่วงนี้กำลัง top form กำลังมั่นใจครับมวยกำลังขาขึ้นคิดได้ทำได้ครับเพชรนนท์สังวันนี้มองว่าชนะเจ้าดำทมินปืนรัตนาส่วนคู่รองของรายการนี้ออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าผาด่านแก้วสำริดนะครับเตะต่อยแรงครับรายนี้รำหักรำโค่นดีซ้ายขวานี่หนักทั้งสองข้างเลยนะครับแล้วเป็นประเภทตุบตับด้วยมีทั้ง เตะขาเจาะยางที่ช่วงล่างแล้วก็มีต่อยหน้าต่อยท้องตัดลำตัวที่ดูว่าลุ้นได้ตลอดครับมองว่าชนะเจ้าเสือฝั่งซ้ายเกียรติธงยศแล้วก็คู่เอกนำรายการนี้ออกชอบเป็นมวยดาวหมูกระทะไปที่เจ้ากุ้งไทยที่เด็ด99นะครับรายนี้คล่องแคล่ว รวดเร็วเข้าออกไวครับเก็บกันโกโก้โต้แม่นแม่นมีนอกมีในและก็ที่สำคัญครับ หลักเหลี่ยมไหวพริบมวยนี่ดูดีด้วยไฟนี้มองว่าชนะเจ้าเพชรเรนูเกียรติธงยศนะครับก็จบเลยนะครับกับชอบหลังช่างครับในรายการศึกมวยไทยพันธมิตรมวยที่วันจันทร์ครับแฟนมวยชอบใครชอบนักมวยคนไหนแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับก่อนจากกันไปเช่นเคยฝากแฟนมวยทุกท่านครับกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอให้แฟนมวยทุกท่านครับร่ำรวยเงินทองมีความสุขตลอดปีแล้วก็ตลอดไปสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาและสวัสดีครับ